สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ ผม คุณสเกล Channel นะฮะ ตอนนี้ ก็จะมารีวิวเซิร์ฟ Minecraft PE ไทยนะฮะ เดี๋ยวให้ IP ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะฮะ โอเคนะฮะ มาเริ่มกันเลยนะฮะ เซิร์ฟนี้ก็แทบจะมีทุกอย่างนะฮะ กระโดด ถ้ากระโดดผ่านจะได้ member พรุ่งนี้ <laughs> ถ้ากระโดดผ่านจะได้ member เอ้ย ใช่ ได้กรุ๊ป member กับได้เพชร นะฮะ แต่ไม่แน่ใจว่าได้อะไรอ่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะได้เป็นบล็อกหรืออะไรนะฮะ ก็ไปต่อกันเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นกฎนะฮะ กฎเหล็กนะฮะ ก็ ผมก็ไม่ได้ชอบอะไรเซิร์ฟนี้ มาก ไม่ใช่นะ ก็ชอบมากเลยนะ ก็ถ้าไม่ได้มีคน หนึ่ง อ๋อ ถ้าเกียร์ 1เตือน 2เตะ 3แบนนะฮะ ก็เหมือนกันฮะ เอาไปกดกัน ห้ามขอนะ ใช้คำหยาบ ห้ามเขียน เด็ดขาด เซิร์ฟอื่นในเซิร์ฟนี้นะฮะ กรุณาอย่าฝัดข้อความ จีบคลิปทีวี เพราะเดี๋ยวด่า ห้ามจีบคลิปทีวีเพราะเดี๋ยวด่า อ๋อ ไอ <laughs> แม่งมีกฎพิเศษด้วย มีทุกอย่างที่คุณต้องการนะฮะ อันนี้ก็เป็น name admin นะ ชื่อ ad นะฮะ ชื่อ แอด ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ อ่านเอาเองแล้วกันนะ <laughs> ขี้เกียจมานั่งอ่านนะ เดี๋ยวมานะ อ๋อ นี่น่าจะเป็น owner นะฮะ ส่วนอีกคนหนึ่งน่าจะเป็น mod ในนี้มี3 ตอนนี้ ตอนเช้าอยู่เขาอาจจะไปเรียนนะ ตอนนี้มีอยู่3คน 4 คนนะฮะ มี owner mod member แล้วก็ผมที่เป็นกลุ่มนะฮะ ซึ่งผมก็เพิ่งเริ่มเล่นใหม่นะฮะ อันนั้นก็จะเป็นโหมดสุ่มพื้นที่ อันนี้ก็เป็น Help Help ยังไม่เคยไปเลย Help ก็เป็นการช่วยเหลือในเกี่ยวกับพวกคำสั่งนะฮะ ก็มันก็มี PVP อะไรพวกนี้นะฮะ อันเดี๋ยวจะพาไปดูให้หมดเลยแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ก็โฮมโซนก็เป็นสร้างบ้านไม่อยากพาไปดูนะ อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้นะฮะ ก็ไม่แน่ใจนะฮะ แล้วก็มี PVP นะ แต่ส่วนใหญ่ผมไม่เคยเห็นใครไป PVP เลย แล้วก็มีแต่กระโดด ผมมีวิธีผ่านกระโดดนะเดี๋ยว อยากจะมาสอนกันเลยแล้วกันนะฮะ ว่า PVP ก็คงรู้แล้วใช่ไหมครับว่ามันคืออะไร งั้นเดี๋ยวพาไปดู PVP ไอแล้วกันนะฮะ ว่าแมปจะเป็นยังไงนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เป็นแมปน้ำแข็งนะฮะ ก็เป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยฮะ ถ้าลื่นแล้วก็ได้ตายไม่ดีนะฮะ ก็นี่นะฮะกระโดด แต่เมื่อวานผมกระโดดตั้งนาน แต่ไม่ผ่านนะ เกือบผ่านฮะ มันติดอันสุดท้ายนะฮะ นั่นนะมันมีติดข้างบนนู้นนะครับ มันเป็นกระจกนะฮะ ตอนเมื่อวาน มันมีกระจกบังตอนกระโดดด้วยนะ ก็เลยยากนิดหน่อย ซึ่งแรกๆนี่ก็ ง่ายอยู่นะฮะ สำหรับผมนะ ถ้าสำหรับคนอื่นผมไม่รู้ด้วยนะฮะ ต้องระวังตัวมากเลยนะเนี่ย ไอ้ตรงนี้เริ่มยากแล้วนะฮะ กูต้องยืนให้ตรงไอ้ตรงจุดนี้นะ ไอ้ตรงจุดที่เป็นนั่นเลย อันเนี้ยนะฮะ เนี่ยข้างบนนะที่เป็นกระจกนะฮะ ก็ คลิปนี้ก็อยากจะจบแล้วนะฮะ เดี๋ยวค่อยจบทีหลังดีกว่า เดี๋ยวค่อยจบนะฮะ เดี๋ยวกระโดดโชว์อีกทีนึงนะฮะ ตกแล้วตกเลยนะฮะ ไม่มีการเขียน ดูกันนะครับผมจะไปได้ถึงบอกไหนขออีกทีแล้วกันนะเมื่อกี้มือลื่น เดี๋ยวเช็ดมือก่อน มือมันลื่นนะ ตอนนี้ตอนเช้านะฮะผมโดดเรียนนะฮะ ล้อเล่นนะฮะหยุดนะฮะ ไม่ได้หยุดหรอกฮะ ไม่มีอะไรทำมากกว่าฮะ เรียกอย่างนี้ดีกว่านะ ตอนแรกกะจะนอนเล่น โอ้พูดไปโดดไปมันยากนะตอนแรกกะจะนอนเล่นนะแต่ว่ามันไม่มีอะไรทำจริงก็เลยอยากจะคลาสเกมสัก ตั้งหนึ่งนะฮะ ก็ได้นะก็เซิร์ฟนี้มันน่าสนใจดีก็เลยเอามานั่ง cast นะคะ ก็กิจกรรมโดดนี้ก็พอยากอยู่นะฮะ ไม่ใช่ง่ายผมเทไปนะฮะ ยากกว่านี้ยังเคยผ่านมาแล้วเลยฮะ ต้องอย่างนี้ฮะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ ในสำหรับในคลิปนี้คุณธรรมก็คือความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะฮะ คนที่ชอบให้ความหวังนะฮะในเซิร์ฟนี้พี่อาสึ พี่อาสึก็อยู่นะ ผมไม่บอกชื่อเต็มแล้วกันนะ ยังไม่หมดนะ ชื่อเขายังไม่เต็ม ไว้พอเหอะ ก่อนจบคลิปนะฮะ ทีสุดท้ายแล้วจริงๆนะฮะ ไหนๆละ ก็ได้สิ เฮ้ย ลืมเลย ไม่อยากให้พวกรุ่นพี่มาเล่นนี่หว่า ไอ้เหี้ยกายเยอะด้วย